ภาพหาดูยาก นนท์อินทนนท์ ขอ ใบเฟิร์น ถ่ายรูปครั้งแรกวันนี้กลายเป็นเพื่อนรัก ย้อนภาพอดีตกลับไปเมื่อ สิบสี่ ปีก่อนสำหรับนนท์อินทนนท์หนึ่งในเพื่อนซี้สุดปึกของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่มักจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ให้เห็นบ่อยๆ ล่าสุดนนท์อินทนนท์เผยให้เห็นภาพที่หาดูยาก เมื่อได้เข้าไปขอถ่ายรูปใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเป็นครั้งแรกสมัยที่อีกฝ่ายเพิ่งเข้าเรียนปีหนึ่งและมีพิธีรับน้องอยู่ โดยนนท์อินทนนท์เล่าว่า รูปหายาก น่าจะปี ห้าสี่ นะมสวองครักษ์ขอไอ้ใบถ่ายรูปด้วยครั้งแรก ตอนนั้นเขินมาก เพราะติดตามผลงานและถ่ายมาแค่รูปนี้รูปเดียวเลย เพราะเกรงใจน้องเพิ่งทำกิจกรรมกันมาดูเหนื่อยๆมากๆ สมัยนั้นตอนรับน้องใบปีหนึ่งเราอยู่ปีสองไม่คิดว่าจะได้เป็นพี่เพื่อนกันมายาวนานจนปัจจุบันนี้ ห้าห้าห้า จากนั้นใบเฟิร์นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ต่อด้วยความดีใจว่า ว้าวอยู่นะ